สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเสมาพัดยั่งยืน หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหรียญเสมายืนรุ่นแรก ของหลวงพ่อพัฒน์ องค์นี้จะเป็นลงยาชมพู ขอบดำ องค์นี้เป็นลงยาลายธงชาติ แดงขาวน้ำเงิน องค์นี้เป็นลงยาพื้นแดง ส่วนด้านหลัง จะมียันอักขระ ตรงกลางเขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปี สองห้าหกสาม เหรียญรุ่นนี้ลงยาไว้หลายสีมากนะครับ ตอกโค้ดตอกเลขทุกเหรียญ องค์นี้เป็นชนวนลงยาขอบเขียว ทองฝาบาท ลงยาขอบแดงฟ้า ลงยาจีวรเหลือง องค์นี้ลงยาขอบขาว องค์นี้เป็นเนื้อทองสาติน องค์นี้ลงยาพื้นแดงจีวรเหลือง ลงยาขอบแดง ถือเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่น ที่จัดสร้างไว้สวยงามของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นรูปหลวงพ่อยืน เต็มองค์ เขียนว่าพัดยั่งยืน เก้าสิบเก้า รุ่นนี้จะมีกล่อง เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปีสองห้าหกสี่ วันนี้ก็พามาชมเหรียญเสมา ยืนรุ่นแรก ของหลวงพ่อพัฒน์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ